สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสบดีนะคะที่ 4 เดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมดีๆและก็งานดีๆมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะอย่างที่หนึ่งเลย การเล่าข่าว นักเรียนฟังนะคะว่าพี่ๆเขาจะมาเล่าข่าวเรื่องอะไรตั้งใจฟังนะคะอย่างที่สองการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูหมวยก็จะมาทำการทดลองง่ายๆให้เด็กๆดูและเมื่อเด็กๆดูแล้วนักเรียนสามารถที่จะให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอส่งมาที่ในไลน์กลุ่มของเรานะคะอย่างที่3เลยนะคะก็คือการทำแบบฝึกนะคะการทำแบบฝึกหน้านี้นะคะ หน้านี้นะคะคือการโยงเส้นของรูปภาพนะคะนักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำแบบไหนนะคะ มาค่ะเด็กๆมาดูนะคะวิธีการทำแบบฝึกนะคะให้นักเรียนนะคะโยงเส้นจับคู่ภาพที่อยู่อาศัยให้มีความสัมพันธ์กันนักเรียนสังเกตนะคะระหว่างภาพสัตว์นะคะ แล้วก็ภาพที่อยู่อาศัยนะคะด้านซ้ายจะเป็นภาพสัตว์นะคะด้านขวาจะเป็นภาพที่อยู่อาศัยนะคะให้มีความสัมพันธ์กันนะคะโยงเส้นนะคะมาดูภาพที่หนึ่งนะคะ รูปอะไรคะรูปหมูรูปที่สองก็คือรูปปลารูปที่สามก็คือรูปนกรูปที่สี่ก็คืออะไรคะผึ้ง รูปที่ห้าคือเด็กผู้ชายหรือว่าเป็นคนนั่นเองส่วนด้านขวามือนะคะจะเป็นที่อยู่อาศัยนะคะที่สัมพันธ์กันอย่างเช่นตัวอย่างนะคะนักเรียนคุณครูจะทำให้หนึ่งข้อเช่นหมูอาศัยอยู่ที่ไหนคะ ที่รังนกใช่ไหมคะ หรือว่ารัง อันนี้รังอะไรคะ รังผึ้งอันนี้คือ บ้านของเราอันนี้คือ โถน้ำที่ใส่ปลาอันนี้คืออันสุดท้ายคืออะไรคะ เป็นฟาร์มที่เขาใช้เลี้ยงหมูเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กันนักเรียนต้องโยงจากหมูนะคะ โยงจากหมู ปึ๊บมาหาใครคะมาหาบ้านที่เป็นฟาร์มเลี้ยงหมูนะคะแบบนี้นะคะนักเรียนก็โยงไปทุกอันปลาอยู่ที่ไหนนกอาศัยอยู่ที่ไหนผึ้งคนนักเรียนโยงเสร็จแล้วนักเรียนก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ แบบนี้นะคะคุณครูก็จะระบายสีนะคะ ค่อยๆระบายนะคะนักเรียนอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะการระบายสีต้องระบายจากด้านนอกที่อยู่ขอบด้านนอกมาก่อนนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะไม่ให้สีของเราออกนอกเส้นนะคะ ระบายสีให้เสร็จเลยให้สวยงาม แล้วก็เสร็จแล้วนักเรียนก็ระบายบ้านของหมูนะคะทำอย่างนี้จนกว่าจะเสร็จทุกอันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอย่าลืมนะคะเรียนรู้และก็จดจำนะคะทุกอย่างที่คุณครูสอนและก็ส่งคลิปไปให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ